สวัสดีครับ นี่เป็นเครื่องบดผสมของธนภัณฑ์ถ่านอัดแท่งนะครับ ย้ำว่าบดและผสมในตัวไซส์นี้ไซส์พิเศษนะครับไซส์50กิโลอันนี้เราชั่งแล้ว50กิโลนะครับ เราชั่งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ทำงานโดยใช้มอเตอร์และก็เกียร์นะครับ เป็นมอเตอร์5แรงเกียร์เบอร์80เลยนะครับจัมโบ้ เลยดูหุ่นของช่างสูงเท่าไหร่เนี่ยครับ170กว่านะครับ ความสูงนะครับ ครับ ถัง150กิโลนะความยาว150นะครับ ความสูงนะครับ65นะครับ เฉพาะตัวถังนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ไปแล้วหนึ่งฝูงแล้วก็ปล่อยไปอย่างนี้นะครับ ไปแล้วถุงที่สองใครอยากได้ไซส์ใหญ่ๆดูดิว่าได้ไหมครับ50กิโลนะครับมอเตอร์5แรงนะครับ เราใช้มอเตอร์ยี่ห้อเดียวกับ เครื่องอัดของเรานะครับนี่เป็นเครื่องอัดนะครับ เกียร์นะครับของเรามีหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าเกียร์มอเตอร์ ดูนะครับ ใส่อีก20ใส่อีก20โลก็ได้เนี่ยดูแล้วนะ ดูนะครับถัง จุนะครับ โอ้โห แน่นอน นะครับ แต่50โลกำลังดีนะครับ เพื่อการทำงาน ให้บดและผสมเข้ากับ เพราะว่าเราอย่าลืมว่าเดี๋ยวจะมีน้ำแล้วก็แป้งมันนะครับ น้ำเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้น้ำหนักมากขึ้นนะครับ ก็ นี่แหละครับ เราอาจจะผสมแค่50โล50โลก็เยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้100โลก็มันใหญ่ไป ก็ต้องเป็นเครื่องอีกแบบหนึ่งแล้วครับ เป็นเครื่องผสมอย่างเดียวแล้ว นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มจากเมื่อกี้เป็นก้อนใหญ่ๆมันก็จะมีผง แต่ผมต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ว่าเป็นเครื่อง บด 100% เหมือนตัวนี้เลย ผมมาให้ดูอันนี้นะครับ นี่ อันนี้เราจะไปเทียบตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้คือตัวบดตีป่นนะครับ อันนี้ละเอียดยิบเลยนะครับ ในคลิปมีนะครับเราอย่าไปเทียบกับตัวนั้นนะครับ ตัวนี้คือ2 in 1นะครับ 2 in 1 บด แล้วผสมในตัวนะครับบดและผสมในตัว มันทำงานควบคู่กันนะครับ เมื่อกี้ก้อนใหญ่ๆก็ จะมีปนๆบ้าง แล้วก็ มีเป็นก้อนบ้างนะครับ ก็อาจจะมีปนบ้างก็ต้องรอนิดนึงนะครับ แต่ทำงานได้ดีเลยครับ นี่ เราจะใช้เวลาประมาณ5นาทีนะครับ ในการผสมนะครับ ก็คือจริงๆเลยใส่ไปแล้ว1ถุงเนี่ยเราก็ปล่อยไปก่อน สัก1นาทีให้มันทำงานบดไปก่อน แล้วก็เติมแล้วก็ปล่อยมัน แล้วก็เติมแล้วก็ปล่อยมันแล้วก็เติมนะครับ สุดท้ายก็มาเป็นเติมแป้งแล้วก็เติมน้ำนะครับ อันนี้ผมทดลองเพื่อ ไว้ทำงานพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ทำให้ดูว่าเรา ทำไซส์นี้มาพิเศษ ใครที่สนใจนะครับ ก็เบอร์โทรตามนี้เลย นะครับ ชื่อว่า ID Line นะครับ 0899075054 นะครับ โอ้สวยงาม นี่ครับ แต่ถ้าอยากมาเห็นของจริงได้เลย จะได้ไหมช่าง นี่ครับฝีมือช่างผม โอเค นะครับ ใครชอบก็รอติดตามกันต่อไป